คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไงฮะ ค่ะ
คนที่อยู่ในที่ประชุมนะคะที่เรียกว่าเป็น trilateral meeting นะคะซึ่งเป็นการประชุม
อืม
สามประเทศนะคะในเอเชียตะวันออกซึ่งก็คือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เลิ่กลั่กกันไปตามๆกันปูพื้นนิดนึงนะคะว่าการประชุมสามฝ่ายแบบนี้เนี่ยจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบเอ็ด ค่ะหรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแล้วก็จะเวียนกันจัดไปนะคะโดยแต่ละประเทศในสามประเทศนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพกันไปในแต่ละปีนะสำหรับปีนี้เนี่ยจัดขึ้นที่เมืองชิงเต่าของจีนนะคะซึ่งก็แน่นอนละค่ะว่าก็จะมีบรรดาเจ้าหน้าที่นะคะระดับสูงของแต่ละประเทศเนี่ยมาเข้าร่วมด้วยแต่ว่าที่บอกว่าเลิ่กลั่กกันไปตามๆกันเนี่ยก็คือเอ่อในการประชุมนอกรอบนะคะในการพูดคุยหารือกันเนี่ยนายหวังยี่นะคะซึ่งเป็นบุคคลระดับสูงนะคะแล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
ที่สูงขึ้นนะคะได้กล่าวไปถึง ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะคะด้วยถ้อยคำที่ เรียกได้ว่า ค่อนข้างทำให้สะอึกพอตัวเลยทีเดียวนะคะเพราะหวังอี้บอกว่า
อืม
ต่อให้คุณทำอย่างไรเนี่ยนะคุณก็ไม่มีทางที่จะเป็นคนยุโรปหรือว่าคนอเมริกันไปได้หรอกนะคะใช้คำนี้เลยนะคะว่า
อืม ค่ะ
no matter how blonde you dye your hair นะไม่ว่าคุณจะย้อมผมให้เป็นสีทองยังไงนะคะหรือว่า how sharp you shape your nose นะคะหรือว่าจะดั้งเอ่อเหลาดั้งให้มันโด่งขนาดไหนนะคุณก็ไม่มีทางที่จะกลายเป็นคนยุโรปหรือว่าคนอเมริกันไปได้นะคะแล้วก็ไม่มีทางที่จะเอ่อเป็นคนตะวันตกไปได้เพราะฉะนั้นแล้ว we must know where our roots lie ค่ะเอ่อหวังยี่นะคะก็บอกว่าเราควรจะตระหนักรู้นะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยรากเหง้าของเราคืออะไรคืออะไรมันซ่อนอยู่ในคำพูดของหวังอี้นะคะเอ่อนั่นก็คือเอ่อหวังอี้เนี่ย คงจะกำลังพยายามหว่านล้อมนะคะให้ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นซึ่งเป็นเอ่อจะเรียกได้ว่าไม้เบื่อไม้เมาก็ได้นะคะของเอ่อระหว่างจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยเพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากนะคะเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีที่แล้วเนี่ยเอ่อ
<chuckles> ใช่ค่ะ
จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็ ขิงกันนะคะพยายามที่จะ
อืม
ไปมีอิทธิพลมีบทบาทเหนือคาบสมุทรเกาหลีนะคะในยุคราชวงศ์ชิงนะคะกับสมัยจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะคะเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีที่แล้วนะคะแล้วก็ความความ
อืม
ความ
อืม
ลำบากลำบนนะคะที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเคยไปสร้างเอาไว้เคยไปตราเอาไว้ทั้งในจีนและในเกาหลีใต้เนี่ยมันมันก็สร้างบาดแผลนะคะที่บาดลึกมาเป็นเวลานานแล้วก็ประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะลบล้างออกไปจากใจของของกันและกันได้เลยเนี่ยแต่ว่าในยุคหลังๆนี้เราจะเห็นได้ว่าจีนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยนะคะเริ่มจะหันมาผูกสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นแล้วก็โน้มเอียงไปทางชาติตะวันตกอย่างสหรัฐมากยิ่งขึ้นมันก็เสมือนกับว่าเอ่อ
ค่ะ
จะพยายาม isolate หรือว่าโดดเดี่ยวจีนนะให้อยู่เพียงเดี่ยวลำพังโดดเดี่ยวอยู่ในเอเชียตะวันออกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเวทีนี้นะคะหวังอี้เนี่ยจึงได้จึงได้พูดนะคะเหมือนกับจะกระตุกเตือนนะคะแล้วก็กระตุ้นเตือนนะคะให้ทั้ง
ค่ะ
ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยค่ะหันมาจับมือร่วมกันนะกับชาติในเอเชียตะวันออกด้วยกันนะคืออันนี้ก็ถ้าจะมองกันในแง่ว่า เอ่อเป็นการปลุกระดมนะคะแล้วก็สร้างแนวความคิดใหม่ปรัชญาใหม่ก็อาจจะว่าได้นะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยจีนกับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้อย่างที่ได้เรียนเอาไว้ว่าแทบจะไม่เคยเป็นเนื้อเดียวกันเลยแต่ว่าในที่ประชุมนี้นะคะหวังอี้พูดชัดเจนนะว่าลองไปถามคนตะวันตกดูสินะไม่มีใครที่จะแยกแยะได้หรอกว่าคนไหนถ้าเอาสามคนจากสามชาติมาเรียงกันนะคะจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไม่มีใครที่จะแยกแยะได้ออกหรอกว่าคนไหนเป็นคนจีนคนไหนเป็นคนเกาหลีใต้คนไหนเป็นคนญี่ปุ่นเพราะเขาพยายามที่จะชี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนในเอเชียตะวันออกอย่างเราสามชาติเนี่ย
อืม
มันมีรากเหง้าที่มันคล้ายคลึงกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะมาสร้างความเจริญเติบโตด้วยกันแบบ ขออภัยนะคะ strategic autonomy ดีไหมนะก็คือคำนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นหลักหลักคิดนะของยุโรปนะในในยุคที่พยายามที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาพึ่งพิงสหรัฐนะฮะแต่บรรดานักวิเคราะห์หลายๆฝ่ายนะเขาก็มองกันนะคะว่าหวังอี้ก็พูดไปเถอะคือจีนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ขออภัยญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยคงจะไม่ได้เห็นคล้อยตามไปด้วยหรอกนะคะก็มันอย่างที่ได้บอกเอาไว้นะว่าประวัติศาสตร์มันก็เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ในทางใน ขณะเดียวกันนะคำพูดของหวังยี่เนี่ยมันก็สะท้อนนะคะให้เห็นภาพในยุคที่ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามจะจะสร้างจักรวรรดิในภูมิภาคนี้นะคะ
อืม
ด้วยด้วยด้วยแนวความคิด Greater Asia นะคะในในยุคที่ตอนนั้นเนี่ย ราชวงศ์ญี่ปุ่นจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะมีอำนาจเหนือในภูมิภาคนี้นะคะแต่ว่าความคิดของจีนนะคะที่จะ revitalize Asia หรือว่าจะทำปลุกให้เอเชียเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็มาพึ่งพากันและกันกันอีกเอ่อได้อีกครั้งเนี่ยท่ามกลางสถานการณ์ที่มันตึงเครียดระหว่างจีนกับสองประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จีนกับชาติตะวันตกเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากแต่อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้เนี่ยจีนก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะคะว่าจีนเนี่ยยังไงซะก็ยังเห็น
อืม
คนที่อยู่ใกล้นะคะดีกว่าคนไกลเสมอนะคะอันนี้ก็ก็เป็นแง่มุมหนึ่งนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีรายงานค่ะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
จีนก็
อืม
จะเริ่มฉายแสงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อมีรายงานข่าวล่าสุดนะคะจากทางสำนักข่าวต่างประเทศนะคะว่าแม้กระทั่งนะคะโฆษกของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเองเนี่ยนะคะก็ออกมายอมรับนะคะซึ่งการยอมรับนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เห็นได้ว่าสหรัฐอาจจะก้าวพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือถ้ามองอีกมุมนึงเอ๊ะมันมันมีทฤษฎีอะไรที่อยู่แอบแฝงอยู่ใต้ ใต้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเนี่ยตบเท้าไปยังประเทศจีนหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้เป็นนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐใช่ไหมคะแล้วว่าวันนี้เนี่ยนางเจเลตเยเลนนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะเดินทางไปเยือนจีนด้วยเช่นกันและมันก็เกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันมากกับกรณีที่โฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าบอลลูนลึกลับเนี่ยนะคะที่ที่ตัวเองตรวจพบว่าลุกล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของสหรัฐเมื่อต้นปีนี้นะคะแล้วก็ทำให้สหรัฐเนี่ยต้องตัดสินใจยิงตกเนี่ยในช่วงนั้นนะสหรัฐยืนยันว่าอันเนี้ยมันเป็นบอลลูนสายลับมาจากจีนอย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่ายังไงคะล่าสุดเนี่ยโฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกว่าอืมตรวจสอบแล้วนะบอลลูนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบอลลูนสอดแนมนะคะมันก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความหน้าแตกให้กับ คนใหญ่คนโตของสหรัฐด้วยเช่นกันเพราะแม้กระทั่งประธานาธิบดีโจไบเดนก่อนหน้านี้นะก็ออกมาประกาศด้วยซ้ำนะคะว่าภายในบอลลูนนั้นเนี่ยโอ้โหเจออุปกรณ์สอดแนมมีวัต วัสดุต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการสอดแนมนะคะแล้วก็สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กลับไปยังประเทศจีนได้มีจำนวนมากอะนะคะถึงขนาดประมาณสองคันรถเลยทีเดียวอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ท้ายที่สุดกลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่
อืม
นั่นก็หมายความว่าคำพูดของจีนก่อนหน้านี้ที่จีนยืนยันนั่งยันนอนยันยืนยันเป็นกระต่ายขาเดียวว่าบอลลูนนั้นเนี่ยมันเป็นบอลลูนของพลเรือนที่เอ่อมันหลุดเข้าไปนะคะโดยโดยเหตุสุดวิสัยมันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับการสอดแนมทั้งสิ้นเนี่ยนะคะมันก็เอ่อกลายเป็นบูมเมอแรงกลับมานะคะที่ประเทศสหรัฐเองว่าเอ่อมันเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสามารถจะตรวจพิสูจน์ได้จริงๆว่าตอนนี้จีนคิดอะไรอยู่และกำลังจะทำอะไรอยู่แต่การที่สหรัฐเร่งด่วนนะประกาศออกมาต่อประชาชนประชาคมโลกแบบนั้นเนี่ยแล้วต้องมาแก้ข่าวทีหลังมันก็ทำให้สหรัฐเสียรังวัดไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์นะคะทางฝั่งตะวันตกหลายคนหรือแม้กระทั่งสื่ออย่าง The Washington Post นะคะก็ก็มีการแสดงความคิดเห็นนะคะของนักวิเคราะห์นะที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะที่จีนกับสหรัฐเนี่ยมันควรจะมีฮอตไลน์ระหว่างกันนะคะแล้วก็เอออย่าเอาแนวความคิดแบบยุคสงครามเย็นมาใช้คือคือตัดไปได้ไหมไอ้ความระแวงระไวอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแบบไม่ชอบมาพากลเนี่ยเรายกหูโทรหากันกริ้งหนึ่งจะได้ไหมจะดีกว่าไหมแบบนี้เป็นต้นค่ะดรสังกมาคุณกนิกาและคุณผู้ฟังคะ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะคุณวัชรินทร์เศรษฐกุดันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ในช่วง Insight China ค่ะ